갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.
안녕하세요 สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ ก็จะพาไปเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ สักพักหนึ่งเนาะ ตอนนี้อยู่ในลิฟต์นะคะ โอเคไปไปกันค่ะ ลมเย็นมาก อากาศดีดี ลมเย็นจนหัวยุ่งหัวเหยิงนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ สีทนได้ <laughs> ย่านที่ก็อยู่ก็พายุไต้ฝุ่นนะคะ ที่มา เอ่อ ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะคะ ก็ สบายๆค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านไปแล้ว ก่อนอื่นก็จะต้องซื้อขนมปังก่อนนะคะ ซื้อขนมปังใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เผื่อเวลาหิวนะ นี่ค่ะ ร้านขนมปังครับ ไปกันค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านขนมปังร้านนี้ก็จะให้เขียนชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มีถุงมือให้จับขนมด้วยนะคะ คือเขาจะไม่ให้จับมือเปล่าเนาะ ใส่ถุงมือพลาสติกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ ตรงนี้มีร้านขายข้างทางนะคะเดี๋ยวเราไปตลาดกันต่อนะคะ ก็จะไปซื้อของทำอาหารเกาหลี เดี๋ยวจะพาทำจอนค่ะ เป็นพิซซ่าเกาหลีนะคะ ไปไปกันค่ะมีรถขายต้นไม้ตรงนี้ตรงไหนอยากได้จังแต่แพงค่ะ มาถึงตลาดแล้วจ้า ตอนนี้ก็อยู่ตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันค่ะว่าก็จะซื้ออะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกิมจิกันค่ะ กิมจิ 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 เจอแล้ว นี่จ้า ใช้กิมจิยี่ห้อนี้นะคะ มันหั่นมาให้เรียบร้อยเนาะ เปรี้ยวพอดีแล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะคะ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ใช้ยี่ห้อนี้เลยนะคะ ไปดูแป้งกันค่ะ เราใช้แป้งตัวไหนทำพิซซ่าเกาหลีเนาะ พิซซ่ามันมีหลายยี่ห้อนะคะ แบบนี้ก็มีเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนแป้งโกกิบ้านเรานะคะ เป็นแป้งทอด แบบนี้ อืมถุงเล็กๆก็พอนะคะ นี่ใช้แป้งตัวนี้นะคะ ก็ใช้แป้งยี่ห้อนี้เลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป อ่า ไปต่อเดินเล่นอีกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็จะกลับเข้าบ้านแล้ว กลับเข้าบ้านแล้วจ้า โอ้ยหนักเหมือนกันนะคะเนี่ย เอ่อ เวลาเราไปตลาดเนาะ คำว่าเราเราออกซื้อของข้างนอกแค่นิดเดียวเนี่ย ไม่มีอยู่จริงค่ะ กะว่าจะซื้อนิดเดียวนะคะ เล่นซะเต็มกระเป๋าเลยค่ะ หิ้วกลับมาแทบไม่ไหวเลย นิดเดียวค่ะ อันนี้คือนิดเดียว <laughs> วันนี้ก็จะพาทำจอนนะคะ อยากกินพิซซ่าเกาหลี คล้ายๆพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ คล้ายๆกัน บางคนเขาก็จะเรียกแพนเค้กเกาหลี ออกจากบ้านก็จะไปซื้อของเนี่ยก็จะพกถุงหิ้วทุกครั้งนะคะ เพราะว่า เวลาเราไม่มีถุงหิ้วเนี่ย ไปที่ไหนมันก็ต้อง ต้องต้องเสียเงินซื้ออะค่ะ ไปตลาดอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีกระเป๋าหิ้วอะค่ะ จะเสียเงินซื้อ ทุกครั้งค่ะ ไปตลาดไปเดินเล่นครั้งนี้ ก็จะได้ โยเกิร์ตมา ขนมปัง โอ้ยเบี้ยวเบี้ยวบูบู โดนโดนเบียดในกระเป๋าค่ะ ใส่มาสคาสมาเป็นองุ่นไร้เม็ดนะคะ ซื้อแตงกวามานะคะ อยากกินส้มตำ ก็กินตำแตงไปแล้วกันเนาะ แล้วก็ ไปได้อาหารลดความอ้วนมาอีกแล้วค่ะ อาหารลดความอ้วนของก้อยคือชื่อเดิน มันคือสปาเกตตี้ค่ะ เป็นสปาเกตตี้ครีมชีสนะคะ เป็นสำเร็จรูปมาเนาะ ก็คือ อ่าจะเอาเข้าไมโครเวฟหรือว่าจะ cooking ในกระทะแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็มีครีมชีสสำเร็จรูปให้นะคะ ตอนนี้ หนึ่งแพ็คจุดอยู่ที่สองห่อนะคะ เหนื่อยเนาะ คำว่าซื้อของนิดเดียวนี่ไม่มีอยู่จริงนะคะ เดี๋ยวก้อยต้องเตรียมของก่อนนะคะ วัตถุดิบก็จะมี กิมจินะคะ แป้งที่ใช้ทำพิซซ่านะคะ แล้วก็ ปลาหมึก ปลาหมึกเกาหลีจะมีอยู่สองแบบนะคะ เป็นปลาหมึก กล้วย เรียกว่าโอจิงอกนะคะ แล้วก็ปลาหมึกแบบหนวดยึกๆเป็นรูปปลาหมึกยักษ์อะค่ะ ตัวนี้จะเรียกว่า นักซีนะคะ จะมีอยู่สองแบบ ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แต่แต่ก็จะใช้เป็นหมึกกล้วยเนาะ เพราะว่าเนื้อมันจะเหนียวนุ่มหนุบหนับกว่ากว่านักซีนะคะ ส่วนมากใช้เป็นหมึกกล้วยทำนะคะ กิมจิที่ก็จะใช้ทำนี่คือที่ที่พาไปตลาดเมื่อกี้นะคะ จะใช้กิมจิห้อนั้น ตัวแป้ง แล้วก็ไข่นะคะ ไข่ไก่เนาะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ เพราะว่ารสชาติของกิมจินี่คือคือจะออกออกมาอยู่แล้วเวลาเราทานเนาะ ก็ใส่พริกป่นเพิ่มนะคะ เพื่อความเผ็ดตัวนี้เนี่ย แล้วแต่แต่ละบ้านนะคะ จะทำไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าสไตล์ก้อยคือ ก็คิดว่ามันง่ายดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ลุยเลย โก้ ใกล้หั่นแบบนี้ก็คือเพื่อให้ทานง่ายขึ้นนะคะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เผื่อปลาหมึกหด นะคะ ไม่ต้องเล็กเกินไปนะคะ หั่นพอแบบ พอประมาณ เพราะตัวนี้มันหั่นมาแล้วนะคะ แป้งพอประมาณนะคะ แล้วแต่เรากินนะคะ ว่าเราจะทำประมาณไหนเนาะ แล้วก็กะขนาดเอา น้ำนะคะ ไข่นะคะ กิมจินะคะ ใส่ลงไปเลย ไข่ค่ะ น้ำมันจ้ะ ที่จริงมันเป็นกระทะเทฟลอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันแป้งมันเยอะเนาะ มันต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ชื่อเดินในที่สุดก็ทำเสร็จแล้วนะคะถือว่าประสบความสำเร็จ ครั้งที่แล้วเนี่ยทำเป็นครั้งแรกเละตุ้มเป๊ะค่ะก็ไม่ถ่ายวิดีโอแน่นอน <laughs> ครั้งนี้ทำเป็นครั้งที่สองคือจำสูตรได้หมดแล้วนะคะไม่ยากค่ะลองทำดูนะคะคิดว่า อร่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ปรุง <laughs> คือเอารสชาติดั้งเดิมนะคะคือรสชาติของกิมจิแล้วก็ปลาหมึกเลยนะคะคือก็ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะแค่ผสมแป้งแล้วก็ใส่กิมจิแล้วก็ใส่ปลาหมึกข้างหน้านะคะแล้วก็ทอดค่ะง่ายๆค่ะลองทำดูนะคะ เอาเป็นว่าครั้งนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพจด้วยนะคะขอบคุณนะคะ안녕히 계세요บ๊ายบาย감사합니다
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 그댈 생각하네. 이런 기분.